สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อดีตสามีเป็นคู่คล้องกรรม ลูกน้ำ พาเมล่า เปิดชีวิตเล่านาทีจบชีวิตคู่ ดาวตลกดัง แห้ว รีเจนซี่ ถือเป็นอีกหนึ่งนักร้องที่โด่งดังมากๆในยุค 80 สำหรับลูกน้ำ พาเมล่า บาวเดน ที่ไม่ว่าเรื่องร้องเต้น รวมไปถึงการแสดง ก็ผ่านผลงานในวงการมาแล้วมากมาย ทั้งถ่ายแบบถ่ายโฆษณา หรือแม้แต่งานละคร ปัจจุบันลูกน้ำเป็นสาวโสดวัยเลข 5 แล้ว และยังคงรับงานอยู่บ้าง ล่าสุดเธอได้มาอัปเดตชีวิตในรายการโต๊ะหนูแหม่มของหนูแหม่มสุริวิภา พาเมล่ากล่าวถึงการตั้งสัจจะกับตัวเองว่าจะไม่มีชีวิตคู่ตลอดชีวิต ไม่อยากมีคู่คล้องกรรมอีกแล้ว โลกนี้เหมือนมหาวิทยาลัยใหญ่ หลักสูตรนี้เรียนจบแล้ว ทางโลกอาจจะมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ สอบตก แต่ทางธรรมถือว่าสอบผ่านแล้ว หนูได้ทำ หนูได้เรียนรู้ หนูจบแล้ว หนูไม่ต้องการอีกแล้ว ถามว่าพี่แห้วเป็นคู่คล้องกรรมไหม พาเมล่าบอกว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง เพราะเราเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อะไรทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ได้ พาเมล่าบอกว่าอาจจะเป็นคลื่นความถี่มันจูนไม่ตรงกัน ตอนนั้นหนูอายุ 28 คลื่นรับกันไม่ได้ คนหนึ่งเข้าใจอย่างหนึ่ง คนอีกคนหนึ่งเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง คนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็เข้าใจไปอีกแบบหนึ่ง เรียนรู้กันนานแค่ไหนก่อนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน พาเมล่าบอกว่าไม่นาน 4 เดือน ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กัน ไม่ใช่การตัดสินใจจากเราจริงๆ แต่มันเป็นข่าวขึ้นมา เราก็ไปตามนั้น ถามว่าพร้อมจะแต่งทั้งคู่ไหม ยังไม่พร้อมทั้งคู่ พี่เขาน่าสงสารเนอะ แล้วตอนนั้นคุยกันยังไง พาเมล่าบอกว่าเราถามพี่ว่าเอายังไงดี มันเป็นข่าวไปแบบนี้แล้ว แต่ไหนๆเราก็ตัดสินใจคบกันแล้ว เรามองว่าไม่ช้าก็เร็ว อาจจะต้องแต่งงานกัน เราก็ใช้ชีวิตคู่กันเลยก็แล้วกัน แต่ง 2,000 คู่ตอนนั้น ไม่มีสินสอด ไม่มีอะไรเลย ไปร่วมงานกัน แล้วก็แฮปปี้ เราเรียนรู้กันน้อยไปไหม พาเมล่าบอกว่าอาจมีความรักที่ไม่เพียงพอ ถ้ามีความรักให้กันมาก จะเรียนรู้น้อยหรือมาก เขาก็จะให้อภัยกัน เขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ตลอดเวลา แต่งงานกัน 8 เดือน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ